สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถไถเดินตามครับผม วันนี้วันที่ 25 นะครับ เดือนสิงหา 2566 ตัวแรกครับ ET 95 โครงช้างเหล็กนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 25,000 นะครับผม ถ้าแยกเครื่องก็อยู่ที่ 14,000 นะครับ เครื่องโครงอยู่ที่ 12,000 นะครับ ถ้ารับไปพร้อมกันก็จะถูกลงมาอีกนะครับ 25,000 ครับตัวแรก ตัวที่ 2 เป็นยันมาครับผม เจ้าพลัง 105 นะครับ กับโครงสยามคูโบต้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 27,000 นะครับ ถ้ารับเฉพาะโครงอยู่ 15,000 นะครับ เครื่องอยู่ 13,000 นะครับ ถ้าไปพร้อมกันก็ถูกลงไปอีกนะครับ แล้วก็จะมีพวก 11 แรงนะครับ 9 แรง RT 100 RT 90 นะครับ เดี๋ยวไปฟังทีละตัวเลยครับ มีอยู่ประมาณ 10 ตัวนะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ช่างเราติดให้ฟังนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาเลือกซื้อนะครับผม ครับตัวแรก ET 95 ครับ 25,000 ครับตัวนี้ โอเคครับผม ดูตัวที่ 2 นะครับ เจ้าพลัง 105 นะครับ เจ้าพลัง ตัวนี้ประหยัดน้ำมันเลยนะครับ เครื่อง 105 เจ้าพลัง เดี๋ยวเราจะมีปลายท่อใส่ให้อยู่นะครับ นี่ครับ เสียงแน่นครับ เฉพาะเครื่องอยู่ที่ 13,000 นะครับตัวนี้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เจ้าพลัง 105 ตัวต่อมาครับ ET 110 ตัวนูนนะครับ กับหางบิ๊กจิ๋วตาช้าง ราคาตัวนี้อยู่ที่ 28,000 ครับ ได้เป็น 11 แรงตัวนูนนะครับ กับหางบิ๊กจิ๋วนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องดูครับ นี่ครับ 11 แรง 28,000 ครับ สนใจติดต่อได้เลยครับผม ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็น ET 95 นะครับ อยู่ 24,000 นะครับ ตัวนี้ 24,000 ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ET 95 24,000 ลองฟัง RT 100นะครับ ตัวนี้ครับโครงสิงห์สยามนะครับ RT 100เฉพาะหัวเครื่องอยู่ที่ 23,000 นะครับ โครงตัวนี้ สิงห์สยามนะครับ อยู่ 12,000 นะครับ 35,000 นะครับ ชุดนี้ ไปฟังเสียงเครื่องดูครับ RT 100ชุดนี้อยู่ 35,000 ครับ ได้เป็นเครื่อง RT 100โครงสิงห์สยามนะครับ เดิมๆนะครับ โครงตัวนี้เรียบสวย ประมาณนี้ครับผม เครื่อง 11แรงครับ ET 110กับโครงบิ๊กจิ๋วครับ ฟังอีกสักตัวครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาท ได้เป็น 11 แรง กับหางบิ๊กจิ๋ว ลูกค้าก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับ ที่ร้านสมคิดการค้าครับ ครับ เครื่องก็มีประมาณนี้ครับ โดยรวมนะครับ เริ่มต้น 24,000 นะครับ พูดง่ายๆ ราคาดังกล่าวนะครับ ยังไม่รวม ชุด ผานไถแล้วก็คาดนะครับผม ตัวนี้มีแต่ของใหม่นะครับ สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ราคานี้ได้เฉพาะหัวเครื่องกับหางนะครับ ตัวแรก 25,000 ตัวนี้ RT 100 35,000 ตัวนี้ 24,000 ครับ ET 95 หางลิงลม อันนี้ 35,000 ครับ RT 100 หางช้างเหล็ก ตัวนี้ 24,000 นะครับ ไล่ให้ฟังทีละตัว 24,000 ถ้าเป็นเครื่อง 95 ก็หัวละ 14,000 นะครับ เครื่อง ET 95 นะครับ มี 14,000 3 ตัว ตัวนี้ 28,000 นะครับ ครับพวกนี้รวมหางก็ 24,000 ตัวนี้ 27,000 ตัวนี้25,000นะครับ ด้านหน้าก็มีประมาณนี้ แล้วก็จะมีเครื่องใหม่นะครับของ Golden Bow นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น11แรงนะครับ 15,500 ตัวนี้ก็ 23,000 เครื่อง Golden Bow แล้วก็มีนะครับ ตัวนี้155นะครับ จัดโปรนะครับ จัดโปร ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 29,500 นะครับ Golden Bow 29,500 นะครับ จัดโปรตัวนี้มีอยู่ จำนวนจำกัดนะครับ สินค้านะครับ รับประกัน1ปีนะครับของใหม่ ตัวนี้14แรง คูโบต้า Golden Bow มีหมดนะครับ แล้วก็โครงตานกนะครับ โครงตานก10 141นะครับ141อยู่ที่ 44,000นะครับ ถ้า16นะครับ16อยู่ที่ 48,000นะครับ แล้วก็มีของแถมก็คือ น้ำมันเกียร์สายพานนะครับ มุยเล้งอยู่ที่ 38,000ครับผม แล้วก็จะมีหาง Golden Bow นะครับ ตัวนี้ เฉพาะหางอยู่ 29,000นะครับ 29,500 ตัวนี้ 22,000ครับ หัวเครื่อง Golden Bow 95นะครับ 22,000ถ้ารับทั้งชุดอยู่ที่ 51,000 บาทนะครับ 51,000 บาท ตัวนี้ก็จัดโปรสิ้นเดือนอยู่นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ 50,000 บาทถ้วนนะครับ รับชุดนี้ไปเลยครับ 50,000 บาทถ้วน เครื่องใหม่โครงใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี รถไถแบบโรตารี่นะครับ ตัวนี้ราคา 85,000นะครับ 85,000ได้เป็นเครื่อง ZT 155 พัดถังเหล็กนะครับ มีล้อยาง ของแท้นะครับ ตัวนี้ มีโรตารี่แล้วก็ล้อเหล็ก ผานด้วยนะครับ ตัวนี้ 85,000ครับผม นี่ครับ ด้านหน้าก็จะมีเครื่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังอู่ครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม ด้านหลังก็จะมีโครง Golden Bow นะครับ 29,500 นะครับ แต่ละตัว อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง turn นะครับ ลูกค้ามีเครื่องเก่านะครับ ใช้งานไม่ได้หรือว่า ขี้เกียจซ่อมนะครับ เอามา turn ได้นะครับผม นี่นะครับ เครื่องเก่าเราก็รับ turn นะครับ อันนี้โครงก็เพิ่งเสร็จนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ โครงสยามแท็กเตอร์นะครับ หุบก็มีนะครับ 14,500 2 เมตร ตัวเมตร 5ก็ 13,500 นะครับ ตัวนี้หางช้างเหล็ก 12,500 บาท นะครับ อันนี้ก็กำลังเช็คนะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ แต่ละตัวเดี๋ยวประมาณ 2 วันเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็น L45DI 235,000 ครับ เช็คพร้อมใช้งานปรับสภาพให้ใหม่นะครับคันนี้ ด้านนี้ก็จะมีโครงนกนะครับ 141 อยู่ที่ 44,000 นะครับ 16 อยู่ที่ 48,000 นะครับผม รับเองมีส่วนลด ตัวละ 1,500 บาทนะครับถึงสิ้นเดือนนะครับ เฉพาะฤดูกาลนี้นะครับ รับเองมีส่วนลดนะครับ สูงสุด 2,000 บาทแล้วกันครับ สำหรับโครงตานกนะครับ ล้อเหล็กก็มีนะครับล้อเหล็ก ใบ4 นิ้วนะครับอยู่ที่ 6,500 นะครับ ใบ4 นิ้ววง30กว้าง12นะครับ ตัวนี้ใบเว้านะครับใบ5 นิ้วเว้า อยู่ที่ 7,500 นะครับ มีทั้งใบเต็มใบเว้านะครับ ตัวนี้จะเป็นใบ6 นิ้วนะครับ 7,500 เช่นกันครับ ใบ6มี14 ใบนะครับ วง27นะครับตัวนี้ 7,500 ครับ อันนี้ล้อกันจมครับ นี่ก็เป็นผาน CMT นะครับ ผาน CMT เริ่มต้น 39,500 นะครับ ถ้าตัวใบ24นะครับ อยู่ที่ 41,500 บาทนะครับ CMT ร้านเราตั้งอยู่ที่ บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านใดสนจิตสนใจมาเลือกซื้อ รถไถเดินตามนะครับหรือว่าเป็นรถแทรกเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เรียนเชิญได้เลยครับร้านสมคิดการค้า เบอร์โทรติดต่อครับเบอร์ผมก็ 098-105-3971 ครับผม 098-105-3971 ครับสามารถ add ไลน์มาได้นะครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าว่างก็จะรีบตอบกลับเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับรถไถวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ลูกค้าอยากได้รุ่นไหนนะครับสนจิตสนใจรุ่นไหนก็มีประมาณนี้เลยครับ สวัสดีครับ จะส่งให้แล้วนะครับเครื่อง ET 110ปลายทางจังหวัดตรังนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับรอรับได้เลยครับผม ส่งให้แล้วครับ ขอบพระคุณพี่ชายนะครับทางจังหวัดกระบี่นะครับ สั่งซื้อเครื่อง11แรงนะครับ ตัวนี้เดินทางไปจังหวัดกระบี่เลยนะครับ รอรับได้เลยนะครับ ขนส่งเราก็มารับเรียบร้อยนะครับ แพ็คให้อย่างดีนะครับ